สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะวันนี้มาขอชี้แจงนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปสอนอนะคะไปแจ้งตำรวจนะคะเกี่ยวกับคนที่เอาคลิปเราไปลงนะคะคอปก๊อปปี้คลิปเราตัดคลิปเราไปลงในช่องตัวเองซึ่งก่อให้เกิดรายได้แล้วไม่ได้รับอนุญาตจากเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือคำเตือนจะไปแจ้งความที่สน.ก่อน นะคะแล้วก็ไปแจ้งที่กระทรวงนะคะกระทรวงดี อีนะคะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะหลายคนที่ตัดคลิปเราไปลงโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นรอหมายศาลไม่รับคำขอโทษไม่รับกระเช้าดอกไม้ รับเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะใครที่ก๊อปปี้นะคะตัดคลิปเราไปลงนะคะเราจะให้ดูตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะอันนี้คือการเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วเราจะแจ้งความนะคะทั้งสน.ทั้งกระทรวงดิจิทัลด้วยนะคะแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนั่นเองใครที่เอา คลิปเราไปลง นะคะแจ้งมาเพื่อทราบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเอกสารที่ไปแจ้งความมานะคะเพราะฉะนั้น ไม่รับคำขอโทษเป็นคำไหว้แต่จะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะนะจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ